สวัสดีครับผมกฤษศรีภูมิเศรษฐ์และนี่คือรายการแฟนพันธุ์แท้ครับ ปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่สำคัญมากครับของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกครับเพราะว่าเป็นปีที่ครบรอบ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วในคืนนี้แหละฮะเรื่องราวของแฟนพันธุ์แท้ก็จะเกี่ยวกับพุทธศาสนา พระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับที่ประพฤติดีแล้วก็ประพฤติชอบเนี่ยนะครับมาโดยตลอดท่านได้ทิ้งผลงานแล้วก็ชีวประวัติคำสอนของท่านเนี่ยนะครับไว้ให้กับพวกเราเนี่ยมากมายคืนนี้แหละครับทุกท่านจะได้ร่วมเรียนรู้ไปกับผลงานวิธีการคิดและวิธีการสอนของท่านนะครับกับแฟนพันธุ์แท้ศิษยานุศิษย์พุทธทาสภิกขุ
พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีกาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลา พุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีกายถึงดีร้ายก็จะอยู่คู่ศาสนา สมกับมอบกายใจรับใช้มา ตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลย พุทธทาสยังอยู่ไปไม่มีกาย อยู่อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉย ด้วยธรรมโคตตามที่วางไว้อย่างเคย โอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหม อะไรตาย
หมายเลขหนึ่ง คุณพิชานเดช เข็มเพชร หรือเดช อายุ สามสิบเอ็ด ปี พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่เริ่มศึกษางานท่านพุทธทาสมาจากการแนะนำของคุณพ่อ และนำหลักธรรมของท่านมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว หมายเลขสอง คุณกิตติศักดิ์โถสมบัติ หรือท็อป อายุ ยี่สิบสี่ ปี ผู้ซึ่งเปลี่ยนชีวิตจากเด็กเกเรมาเป็นอาจารย์สอนวิทยาศาสตร์ ด้วยหลักธรรมคำสอนและจากการอ่านหนังสือของท่านพุทธทาสมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ เล่มนั่นเอง หมายเลขสามเด็กชายณัฐวัฒน์ครองชนหรือน้องเบสอายุเก้าปีนักเรียนชั้นป สี่ ที่ไม่เคยบอกแม่ให้ซื้อของเล่นให้แต่ขอให้ซื้อหนังสือท่านพุทธทาสให้อ่านชอบเรื่องพุทธศาสนามาตั้งแต่เกิดอีกทั้งยังท่องคาถาชินบัญชรได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วย หมายเลขสี่คุณพิทักษ์แผ่พรหรือปีเตอร์อายุสี่สิบเก้าปีผู้ที่สนใจงานท่านพุทธทาสมาตั้งแต่เด็กๆศรัทธาท่านพุทธทาสจากหลักคำสอนและหลักปฏิบัติที่เน้นความเรียบง่ายและไม่ยึดติดหมายเลขห้าคุณวิพุทธสันติวณิชหรือต้าอายุยี่สิบปีแพทย์แผนไทยประยุกต์ผู้เริ่มศึกษางานท่านพุทธทาสมาตั้งแต่อายุสิบสองปีอ่านหนังสือของท่านพุทธทาสมาแล้วกว่าห้าสิบเล่มและยังเคยไปปฏิบัติธรรมถึงที่สวนโมกมาแล้วอีกด้วย
และตรงข้างผมตรงนี้เนี่ยนะครับคือห้าท่านผู้เข้าแข่งขันนะฮะจากการคัดเลือกทั่วประเทศครับนี่คือห้าท่านผู้มีความรู้เกี่ยวกับท่านพุทธทาสคนนี้น่าสนใจมากเลยฮะ เด็กชายณัฐวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเข้าไปคุยใกล้ๆได้ไหมฮะ น้องณัฐวัฒน์ครับ
มีอะไรเหรอครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบครับ
และนี่สมัครเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ย
ว่าเราเนี่ยรู้ท่านพุทธทาสแล้วเราก็เลยสมัครมาครับ
วันนี้มั่นใจไหมครับจะชนะ
มั่นใจครับ
มั่นใจครับ พี่จะคอยเชียร์นะครับ เอาละครับขอบคุณมากครับ และสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้างครับ ส่วนกองเชียร์ของเรานะครับอยู่ที่ข้าวไทยตราพันดี ทุกคนพร้อมนะครับ ในรอบแรกเลยนะครับการแข่งขันของเราคือ แฟนพันธุ์แท้กับความเร็วนะครับ ท่านแรกครับ คือคุณ พิชาญเดชครับ
ครับผม
ถ้าพูดถึงท่านพุทธทาสนะครับถือว่าเป็นพระที่นิยมเขียนบทกลอนนะครับในการเผยแพร่ธรรมะเนี่ยมากที่สุดรูปหนึ่งครับเกมนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยนะฮะจะบอกบทกลอนนะครับบทแรกเท่านั้นครับในหนึ่งบทจะมีสี่บาท
ครับ
ผมจะเอ่ยบาทแรกเนี่ยนะฮะออกมาครับ สิ่งที่ทุกคนผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะต้องทำก็คือทุกคนจะต้องตอบบาทที่สองบาทที่สามบาทที่สี่นะครับ ออกมาให้ถูกต้องครับ ทั้งหมดนะฮะผิดไม่ได้เลยเราจะเล่นเพียงแค่บทแรกเท่านั้น น้องณัฐวัฒน์เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ชัวร์นะครับ
ชัวร์ครับ
เอาละครับผมกลัวเด็กคนนี้มากเลยนะฮะเขานิ่งมากนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณพิชาเดชครับตั้งใจฟังคำถามให้ดีครับ บาทแรกนะครับความเอ๋ยความสุข
ใคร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 ทุกคนชอบเจ้าเฝ้าวิ่งหา แกก็สุขฉันก็สุขทุกเวลาแต่ดูหน้าตาแห้งยังแคลงใจ
ถูกครับ สมาธิดีๆนะฮะ อย่าสนใจสิ่งเร้ามากนะฮะ โอ้โหสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะในบทนี้
สอนเกี่ยวกับเรื่องให้ดับความอยากให้ได้นั่นคือตัณหาก็คือกิเลสที่มันเกิดขึ้นในใจเพราะฉะนั้นถ้าหลุดจากกิเลสได้ก็คือจะว่างได้ครับก็จะหมดทุกข์ได้ครับผม
ครับ ครับ เยี่ยมมากเลยครับถูกต้องนะฮะ
ครับผม
มาข้อต่อไปเลยนะฮะคุณกิติศักดิ์พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
บาทแรกนะฮะ
ครับ
คือ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง
เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน หากใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา
ถูกครับ อธิบายสักนิดหนึ่งฮะ
ครับคำว่ามนุษย์เนี่ยนะฮะมาจากคำว่ามณะกับอุสยะฮะ
ครับ
มณะแปลว่าใจอุสยะแปลว่าสูงฮะถ้าเลยมารวมกันแปลว่าคนกับมนุษย์ต่างกันตรงนี้ครับต้องยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นสูงจากกิเลสตัณหานั่นเองครับ
ครับ ครับเอาละฮะผมอยากรู้จังเลยครับ ผู้แข่งขันคนนี้เนี่ยนะฮะตื่นเต้นไหมครับ
ไม่
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สามวินาทีนะครับปิดปิดตาอย่าสอดสายให้เกินเหตุ
บางประเภทแกล้งตาบอดยอดกุศลมัวสอดรู้สอดเห็นจะเป็นคนเอาไฟลนตนไปจนไม่พอง
ถูกครับ ท่านครับท่านจะอธิบายสักนิดหนึ่งไหมฮะมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะท่าน
มีอีกสองบทครับ
มีอีกสองบทเชิญเลยครับต่อได้ไหมฮะ
ปิดปิดหูอย่าให้แสไปฟังเรื่องที่เป็นเครื่องกวนใจให้หม่นหมอง หรือเร้าใจฟุ้งซ่านผ่านลำพองผิดทำนองคนนิราศอนาจใจ ปิดปิดปากอย่าพูดมากเกินจำเป็นจะเป็นคนปากเหม็นเขาคลื่นไส้ ต้องเกิดเรื่องเยินเยอะเสมอไปถ้าหุบปากมากไว้ได้แท่งทอง
บทต่างๆที่คุณณัฐวัฒน์เนี่ยนะครับได้บอกมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเล่าเกี่ยวกับอะไรฮะ
เรื่องเนี้ยจะสอนให้ว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ให้ให้ยุ่งกับเรื่องตัวเองก่อน แล้วถึงจะไปรู้เรื่องของคนอื่นทีหลังครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับขอเสียงปรบมืออีกทีนึงฮะ เอาละครับคุณพิทักษ์ครับ นี่คือบาทแรกนะครับตั้งใจฟังให้ดีครับจงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง
อันนี้ไม่ผ่านครับ
ต่อเลยครับอะไรครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะฮะ ทราบไหมครับ
ผมทราบครับ จงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างยกผลงานของความว่าง ทุกอย่างสิ้น
อะไรต่อครับ
กินอาหารของความว่างอย่างพระกิน ตายเสร็จสิ้นแล้วในตัวอย่างหัวทีครับผม
ถูกครับ รอเลยอะ รอเลยอะมาเลยครับ ถึงคุณวิพุทธนะครับภายในสามวินาทีครับ อันความงามมีอยู่ตามหมู่ซากผี
อันความดีอยู่ที่ละสละยิ่ง ความเป็นพระอยู่ที่เพียรบทเรียนจริง นิพพานดิ่งอยู่ที่ตายก่อนตายเอ่ย
ถูกครับ อธิบายนิดนึงครับ
ตอนบทนี้ครับท่านก็จะสอนว่าจริงๆเนี่ยความงามก็คืออยู่ที่ซากผีนี่แหละ แล้วก็จริงๆเนี่ยความดีก็คืออยู่ที่การละมากกว่าละคือละละความยึดมั่นถือมั่นจากตัวตน จากละจากพวกกิเลสทั้งปวงก่อนที่เราจะตายนั่นเอง
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ ในรอบนี้นะครับผิดไปท่านเดียวเท่านั้นเองนะฮะคือคุณพิทักษ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบต่อไปเนี่ยผิดไม่ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะกลับมาที่คุณพิชาญเดชนะครับ
ครับผม
คุณพิชาญเดชพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ
มนุษย์ชาติจะเลวร้ายกว่าเดรัจฉานจะหลงเรื่องกินกามเกียรติเกียรตินิพพานล้วนดื้อด้านไม่เหนี่ยวรั้งบังคับใจ
โอ้โหถูกครับ ต่อไปเลยฮะคุณกิติศักดิ์นะครับ
ครับ
มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน
มองไม้ขอนหรือมองคนถ้าค้นหา มีสิ่งสอนเสมอกันมีปัญญา จะพบว่าล้วนมีพิษอนิจจัง
ถูกครับ สอนเกี่ยวเรื่องอะไรครับคุณกิติศักดิ์ครับ
ท่านพุทธทาสมักจะสอนอยู่เสมอครับว่ามองอะไรให้มองเป็นครูสอนครับ คนด่าก็ให้มองเป็นครูสอนได้คนรักก็ให้มองเป็นครูสอนมองทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้เป็นว่าสอนเราอะครับให้เราเรียนรู้ที่จะฉลาดขึ้น
ครับ เอาละฮะมาถึงคุณณัฐวัฒน์แล้วนะครับ
ครับ
เอาแล้วนะครับเป็นนักเรียน เพียรศึกษายาริรักษ์
ถูกสอนปักเรียนไม่ได้ดั่งใจหมาย สมาธิจะหักเหี้ยนเตรียมมาลาย ถึงเรียนได้ก็ไม่ดีเพราะผีกวน
ถูกครับ เมื่อกี้เขาสอนว่าอะไรครับ
ก็เขาสอนว่าเออนักเรียนเนี่ย ใครที่เป็นนักเรียนเนี่ยก็เพิ่งอย่ามีความรักค่อยให้เรียนจบก่อนครับ
แล้วเรามีลิรักบ้างไหมมีไหม
ไม่มีครับ
เด็กๆนี่มีแล้วมันจะไม่ดียังไงฮะ
ก็ มันก็เป็นกิเลสอะครับ
นะคุณพิชาเดชนะคุณระวังเลยนะ คุณพิทักษ์ครับ คุณผิดไม่ได้นะครับข้อนี้ผิดเปอร์เซ็นต์ตกรอบสูงมากเลยครับพร้อมไหมครับ ใครรักใครชังช่างเขาเถิด
ใครชูใครเชิด
ไม่ใช่ครับ
ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นนั้นเป็นพอ
ถูกครับ เฮ้ยเกือบไปแล้วนะฮะเกือบไปแล้วครับยังไงฮะบทนี้สอนอะไรเราครับ
ใครบ่นใครเบื่อแล้วนินทาก็ หาเราใจเย็นไว้กันนะ
เอาละครับคุณวิพุทธพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
บาทแรกครับสามวินาทีถ้าคนเรา เปรียบกับไก่ดูให้ดี
มันไม่มีนอนไม่หลับไม่ปวดหัว ไม่มีโรคประสาทประจำตัวโรคจิตไม่มากลัวกับไก่น้อย
ถูกครับ สอนอะไรครับบทนี้ครับ
ท่านก็จะใช้การมองที่ไก่หรือว่าธรรมชาติทั่วไปเนี่ยในการสอนธรรมะ ก็เลยเปรียบว่าไก่เนี่ยมันไม่เห็นจะต้องมาปวดหัวจะต้องมาเป็นโรคเหมือนคนเราเลย โรคประสาทโรคจิตมันก็ไม่ต้องกิน ดีไม่ดีเนี่ยถ้าเขาเห็นธรรมจริงๆเขาอาจจะไม่ต้องกินยาก็ได้ครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยฮะ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ในรอบสองเนี่ยนะไม่มีใครผิดเลยครับเราจะไปตัดสินกันในรอบนี้แล้วฮะรอบที่สาม พร้อมนะครับ รอบนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนตอบถูกหมด คุณพิทักษ์ตกรอบเลยทันทีเพราะผิดไปในรอบแรกถูกไหมครับ เราจะกลับมาที่คุณพิชาญเดชนะครับต้องถูกทั้งหมดนะครับความทุกข์เกิดที่จิต
เพราะเห็นผิดเมื่อผัสสะความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะ
ถูกครับ ไปเลยที่ท่านต่อไปนะครับคุณกิติศักดิ์นะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โลกนี้มีแต่คนบ้าไม่น่าอยู่
จงมองดูให้ดีๆมีข้อขำว่าคือตัวกูที่เกิดอยู่เป็นประจำ จงกระทำอย่าให้เกิดประเสริฐแล
ถูกครับ คุณณัฐวัฒน์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะ อันความอยาก จะระงับดับลงได้
นั่นมิใช่เพราะเราตามสนองสิ่งที่อยากให้ทันดังมันปองแต่เพราะต้องฆ่ามันให้บรรลัย
ถูกครับ คนอื่นรู้เดี๋ยวผมอยากรู้คนอื่นรู้ไหม
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ถามจริง
ไม่รู้
ไม่รู้จริง
เหรอ
เยอะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคำสอน
แล้วเราตอบได้ยังไงอ่ะ
ก็ศึกษาเอาครับ
เอาละฮะ ไปที่คุณพิทักษ์นะครับผิดไม่ได้นะครับผิดข้อนี้จบเลยฮะถ้าเกิดถูกต้องมาลุ้นอีกฮะว่าคุณวิพุทธจะผิดหรือเปล่า พร้อมนะครับสหายเอ่ยตัวเรามิได้มี
ไม่ได้ครับ
ไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วนะฮะตอนนี้คุณพิทักษ์เนี่ยตกรอบแน่ๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ารอบนะครับคุณพิชาญเดชครับคุณกิติศักดิ์คุณณัฐวัฒน์นะฮะและคุณวิพุทธครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยฮะ